สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ วันนี้พามาดูสวนหลังบ้านเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะพามาถ่ายต้นแอปเปิลเรานะคะ ต้นแอปเปิลเราสูงแค่ประมาณ2 ฟุตนะ2ไม้บรรทัดนะคะ เพราะว่าเราตัดแต่งให้เขาสั้นเนาะดูเนี่ยเราตัดออก จริงๆไม่ได้ตัดออกหรอกมันหัก <laughs> มันหักเราก็เลี้ยงต่อเนาะเลี้ยงมาเรื่อยๆแต่บังเอิญปีนี้ไม่รู้เขาได้ปุ๋ยหรือได้อะไรหรือไส้เดือนเยอะอะไรเราไม่รู้นะลูกดกมากเลยดูกิ่งนี้สิ มีแค่กิ่งเดียวนะคะ ดกมาก ดูนี่เลย อุ้ย มีร่วงนะคะ เพราะว่ามันดก มันไม่แข็งแรงมันก็จะร่วงเนาะนี่ นี่แข็งแรงมันก็จะร่วงนะคะ นี่ดูที่เขาร่วง อุ้ย นี่ร่วงใหม่ๆเลย ดูที่เขาร่วงมีนะคะ น้ำก็เต็มนะ เราให้น้ำบ่อยอยู่นะคะ แต่เขาไม่ติดเขาก็จะร่วงไป แต่ถือว่าติดเยอะเนาะปีนี้ ดูฝั่งนี้เนาะ วันนี้แดดดีนะคะ เดี๋ยวเราจะหันฝั่งนี้ให้ดู หันฝั่งนี้ให้ดูแดดนั้นไฟแดดนะ นี่ มันก็จะโดนหันไปหันมานะเพราะเป็นกระถางเล็ก เห็นไหมคะลูกดกมากเลย อันนี้มีแมลงเจาะ ก็จะเป็นแมลงเจาะเพราะได้ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้อะไรก็ปล่อยนะคะ นี่แมลงมุมหรืออะไรเงี้ยตอนมันอ่อนๆมันจะเจาะพอแก่ไปมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย อุ้ยดูพวงนี้ดูโดนทำร้าย โดนเจาะ เป็นพวกแมลงมุมแมลงอะไรต่างๆนะคะ ยังกินได้อยู่ ไม่สมบูรณ์ อันนี้ลูกนี้สมบูรณ์มากเลย ไม่มีรอยขีดข่วนเลยลูกนี้ ลูกนี้ก็ไม่มีรอยขีดข่วนเลย มีลูกใหญ่ก็มีนะคะ อู้ดูพวงนี้3-4ลูก ลูกใหญ่ก็มีนะ อุ้ยลูกนี้ใหญ่สุด ลูกฝั่งนี้ สองลูกฝั่งนี้ใหญ่ นี่นะคะ ย้อยถึงนี่เลย ย้อยก็มีเนาะ ย้อยที่มันไม่ติดนี่เพราะมันเดินชน เดินชนไปชนมา ก็เลยไม่ติด นี่นะคะ ก็ถือว่าโอเคสำหรับปีนี้เนาะ เราได้ แอปเปิลเยอะมากเลยใครเคยเห็นลูกแอปเปิลเล็กๆไหมคะต้นแอปเปิลเล็กๆเอามาอัปเดตให้ดูสั้นๆนะคลิปเรา ต้นแอปเปิลสวนหลังบ้านต้นเล็กนะคะ อ้าวดูใกล้ดูอีกมุมนึงห่างๆหน่อยค่ะ เนี่ยต้นก็จะประมาณนี้เนาะวันนี้แดดดี วันนี้แดดดีเข้ามาในสวน ดูลูกเขา โอ้ย ปลูก ไว้ชมปลูกไว้กินนี่แหละแต่ ไม่ได้ปลูกเยอะเนาะปลูกแค่ต้นเดียวก็พอ ถ้าอยากให้ติดลูกดกอย่างนี้ทุกปีนะคะ จริงๆเราไม่ได้ใส่อะไรนะปีนี้ แต่ถ้ามีเทคนิคจุลินทรีย์เราเคยใส่อยู่ปีหนึ่งจุลินทรีย์ใส่จุลินทรีย์ก็ดกแบบนี้นะคะ แต่ปีนี้ไม่รู้ว่าจุลินทรีย์หกหรืออะไรคือไม่ทราบ ปีนี้คือปล่อยทิ้งเลย โดยที่ว่าต้นเขาหักมันเหลือแค่2ไม้บรรทัดเนาะ2 ฟุตเนาะเราก็เลยปล่อย หรืออาจจะเพราะว่าปี2ปีมาแล้วเขาไม่มีลูก ปีนี้เขาเลยลูกดกก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือไม่แน่ใจเนาะ แล้วก็เราชอบจับไส้เดือนโยนเข้าไป จับไส้เดือนโยนเข้าไปในกระถาง อันนี้ก็ไม่แน่ใจเนาะว่าได้ปุ๋ยไส้เดือนหรือเปล่า ดกมากเลยดูสวยงามนะคะ ต้นดอกมาก็สวย ต้นออกลูกมาก็สวย เดี๋ยวตอนเขาเป็นลูกแดงๆก็จะมาถ่ายอีกทีหนึ่งนะคะ ถ่ายแบ่งปันเพื่อนๆชมกันเนาะ ดู ถือว่าดกมาก แอนเลย หันให้ดูฝั่งนี้ หันให้ดูทุกฝั่งเลยนะคะ นี่ กิ่งนี้ไม่ติดเหรอ ว่ากิ่งนี้อันนี้2ลูก ข้างบนก็2ลูก กิ่งนี้ไม่ติด อันนี้ร่วงเพราะโดนชน อันนี้ร่วงเพราะโดนชนเนี่ยแขวงไปอย่างนี้แหละ แล้วเขาก็ ร่วง ดูฝั่งนี้ดูกิ่งนี้ดิ นี่กิ่งนี้ ย้อยเลยนะคะ มุมนี้ โอ้แดดสวยมากเลยอ่ะ ดู ต้นองุ่นอุ้ยดูต้นแอปเปิลเรานะคะ ต้นแอปเปิลเล็กเราเนาะ อุ้ยเสียงเบา <laughs> เสียงอิงอ้อยมากเลย ดูสิ2 ฟุตเนี่ยดูต้นไม่ใหญ่นะคะ เดินเข้าสวนมาก็ชมต้นโน้นทีต้นนี้ทีเห็นดอกเห็นผลก็ภูมิใจนะคะ ก็ดีใจเนาะ ปลูกไว้กินเอง ใครที่ชอบกินลูกอ่อนๆตอนนี้เก็บกินได้เลย แต่เราก็เก็บไว้ไปก่อนมันเป็นแอปเปิลแดงนะคะ สวยงาม น้ำก็ให้เรื่อยๆ สวยๆถ้าใส่แบบบูมที่เขาใส่ปุ๋ยบูมอะไรกันนะสงสัยจะติดหน้าดูเลยกิ่งหักแน่เลย ไม่เอาดีกว่าปล่อยธรรมชาตินี่แหละ แค่นี้ก็ดกละ นี่เป็นคลิปสั้นๆ โอ้ยมีดอกหญ้าขึ้นมาโอ้ยแดดดีมากเลยดูแดดสิสวยไหมคะ แดดก็ดี ลูกก็สวย ใครสนใจเอาเมล็ดไปปลูกไม่รู้บ้านเราปลูกเกิดไหมเนาะ ประเทศลาวน่าจะขึ้นเนาะเพราะว่าเขามีภูเขามีความหนาว ภาคเหนืออย่างเงี้ย มีภูเขามีความหนาวเนาะ แต่ภาคอีสานเราก็ไม่แน่เหมือนกัน ชอบมากเลยแดดวันนี้ ดูสวยงาม พามาดูต้นแอปเปิลเล็กสวนหลังบ้าน นั่งชมนะคะ อันนี้มันเป็นดอกไม้นะ อันนี้มันเป็นดอกไม้ มันก็ขึ้นเองของมันเนาะขึ้นในกระถางนี่แหละดูรากเขา ดูรากต้นแอปเปิลดิ ไม่ได้เอาดินเนี่ยถ้าเอาดินใส่พูนตรงเนี้ยเดี๋ยวรากขึ้นมาที่มันเป็นแบบนี้เพราะว่า เรารดน้ำฉีดตรงโคนมันดินก็กระจายออกกระจายออกไปเราไม่ได้เติมนะคะเพราะกระถางมันเล็ก เดี๋ยวเรากินเดี๋ยวเนี้ยหน้าหนาวเนี้ยแหละเราจะเปลี่ยนกระถางแล้วก็อบเขาไว้เลยพอเขาร่วงใบหมดเนาะ ก็เปลี่ยนกระถางแล้วก็เก็บเขาไว้เลยนะเขาไม่ตายนะคะ เป็นฤดูที่เขาทำกันไอ้ที่ขึ้นใหม่ๆเนี่ย อันนี้คือต้นผักขม ผักขมมาจากตะวันออกกลางหรือเปล่าไม่รู้โอมาจากไหนไม่รู้แต่ติดมาที่ขึ้นเห็นมองเป็นผักขมนะคะ กินได้แต่ไม่เคยกินปล่อยให้เขาขึ้น ดอกไม้ก็ขึ้นเองดอกไม้สีส้มสวย ปล่อยไว้ดูเนี่ยหลอด ร่วงมั่งไม่ร่วงมั่งเนาะ ร่วงมั่งไม่ร่วงมั่งนะ แต่ก็สวยงามอยู่ ชอบมากเลยอ่ะ นี่ ถ้าฉีดยาถ้าทำเหมือนเขาทำเหมือนที่เขาปลูกขายเนาะปีนี้นะแอปเปิลถ้าไปเที่ยวสวนแอปเปิลน่าจะดกมากเลยแต่แถวนี้เราไม่รู้อยู่ตรงไหนเนาะแต่แถวที่แถวลอนดอนเรามีสวนนะคะเขาปล่อยให้เดินดูฟรีเลย ปล่อยให้เดินดูฟรีเปิดฟาร์มทุกวันขายของในฟาร์ม สวนแอปเปิลใหญ่ใหญ่พูดมาแล้วก็คิดถึง ไม่ได้ไป 7-8 ปีแล้ว นี่สวยงาม สวยสวยสวย นี่สวยเด้อ สวยนะ สวยงามมากเลยดูลูกนี้อ้วนตุปุ แต่ตีอยากกินไหม แต่ตีอยากกินไหมดูลูกนี้ ดูชมไปเรื่อยๆนะคะ พาชมละพาชมได้สัก น่าจะเบื่อกันแล้วมั้ง <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะวันๆก็จะพาชมแต่ต้นไม้ในสวนนี่แหละ ขอบคุณทุก subscribe ทุกกำลังใจที่ส่งมาให้เรานะคะ ใครสนใจวิธีปลูกอะไรก็คอมเมนต์คุยกับเราได้เนาะใครที่ติดตามของเราใครที่ผ่านมาแวะมาผ่านไปก็ขอบคุณนะคะไม่เป็นไรตามที่เวลาเรามีเนาะเราไม่ว่ากัน เราก็เหมือนกันแวะมาผ่านไปคิดถึงใครก็ไปชมอะไรอย่างประมาณนี้นะคะ เพราะเราเป็นคลิปแบ่งปันเพียงเป็นคลิปบ้านๆนะคะเป็นคอนเทนต์บ้านๆเป็นช่องบ้านๆเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่ง แจ้งเตือนนะคะ คลิปต่อไปว่าเราจะลงอะไรในสวนหลังบ้านให้ดูเนาะเพราะช่วงนี้ก็จะมีแต่พวกผลิตภัณฑ์ผลิตผลที่เราปลูกอย่าง แอปเปิลเม็ดกระเทียมป่าเม็ดผักชีเม็ดนู่นนั่นนู่นนี่เนาะคะมีหลายอย่างเนาะเราเริ่มเก็บผลิตผลแล้ว ใครรู้อยากรู้ว่าปลูกแล้วได้ผลอะไรมั่งก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนติด ไว้ว่าเราจะลงคลิปอะไรในคลิปต่อไปนะคะ สุดท้ายก็ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจทุก subscribe ทุกทุกคนทุกท่านที่แวะเข้ามานะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ